สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่แนนซี่นะคะ แฟนเพจ Yamo Property นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok นะคะ Yamo Property นะคะ วันนี้นะคะพี่แนนซี่มารีวิวบ้าน หลังแรกของปี 2569 นะคะ ใครที่พลาดนะบอกเลยไม่ได้ทำเล ในเมืองแบบนี้อีกแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นทาวน์โฮมนะคะ ขนาด 32 ตารางวานะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาตินะคะ แล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ใกล้กับเดอะมอลล์โคราชด้วยนะคะ ขับรถมาจากกรุงเทพด้วยมอเตอร์เวย์ M6 นะคะ บางปะอินโคราชนะคะ แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ถึงโคราชเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้กันค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่เราเรียกว่า สมบัติธานีนะจ๊ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะจ๊ะ 32 ตารางวานะจ๊ะ ข้างใน ด้านบ้านหลังนี้จะมีพื้นที่ด้านข้างเนาะ นี่เราให้ดูด้านข้างก่อนนะจ๊ะ ท่านได้บ้านแปลงมุมนะ มีพื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วซื้อบ้านทาวน์โฮมเนี่ยได้พื้นที่ด้านข้างด้วยนะจ๊ะ วิวสวยงามนะจ๊ะ มีพื้นที่สีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนของด้านข้างนะคะ มาดูข้างในตัวบ้านกันนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อพี่แนนซี่มานะคะพายื่นกู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ Hey guys, I'm Nancy, Real Estate Agency from Yamo Property. Today we are at townhome for sale, 3 bedroom, 3 bathroom, 32 square wha, close to Bangkok Hospital, the Mall Korat International School, just far from Bangkok 260 kilometer. อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านล่างนะคะ เราเปิดประตูไปก็จะเห็นพื้นที่วิวเห็นไหม นะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ด้านล่างนะคะ ก็คือ living room นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพื้นที่ของครัวนะ ตรงนี้เป็นครัวมีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นห้องแบบทำการบ้านนะ ดูทีวีได้เลยนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ1,890,000ค่ะ พายื่นกู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ 3 bedroom 3 bathroom 1.89 million baht นะคะ townhome for sale 3 bedroom 3 bathroom. We organize loan mortgage for free นะคะ ในกรณีลูกค้า หรือใครที่ทำงานราชการนะคะ หรือว่าทำอาชีพส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะพี่แนนซี่พายื่นกู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พื้นที่หน้าบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 3 คันด้วยกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่หาแบบทาวน์โฮมอะนะใกล้โรงเรียนอินเตอร์ ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ ใกล้ห้างด้วยนะจ๊ะ พี่แนนซี่แนะนำบ้านหลังนี้ทาวน์โฮม1,890,000นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นส่วนของ living room นะคะตรงนั้นเป็นห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ก็คือเป็น storage นั่นเองนะคะ ท่านใดกำลังเลงว่าเฮ้ยจะซื้อคอนโดปล่อยเช่าดีไหม เฮ้ยซื้อบ้านปล่อยเช่าดีกว่านะ ปล่อยเช่าไม่มีเฟอร์นะอยู่ที่ 7-8 พันนะคะ หรือถ้ามีพร้อมเฟอร์นิเจอร์ก็ up ได้เลยหลักหมื่นเลยนะคะ เพราะว่ามันใกล้กับโรงเรียน International School อย่างโรงเรียนเตชาวิทย์ โรงเรียนปุปัญญาสกูล โรงเรียนดีแองโกลสิงคโปร์นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อทางหลวง 1120 นะคะ ไป M6 มอเตอร์เวย์บางปะอินได้เลยนะ เพียงแค่ขับรถออกมาจากด้านข้างของตัวโครงการนะคะก็จะเป็นซอยที่เชื่อมต่อไปยังทางหลวง 1120 นะจ๊ะอ่ะ นี่เป็นวิวนะ ตรงนี้จะเป็นชั้นบนนะคะ เป็น3ห้องนอน3ห้องนอนนะจ๊ะ แล้วก็มีห้องน้ำที่เชื่อมต่อกันนะนี่ อันนี้จะเป็น3ห้องนอนนะจ๊ะ คนไหนที่มีลูกไง มีลูกหรือแบบว่าจะไปเรียนอย่างเงี้ย พ่อแม่ทำงานนะ ข้างบนนี้เป็น3ห้องนอนเลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ชั้นบน1ห้องน้ำก็คือตรงนี้เห็นปะเจ้าของบ้านดูแลอย่างดีนะคะ อ่ะนี่เป็นห้องน้ำที่อยู่ในส่วนของชั้น2นะคะ ในส่วนของห้องนี้ก็จะเป็น master room ค่ะ กว้างเนี่ยมีแอร์ด้วยนะจ๊ะ อากาศดีมากทุกคน ชั้น2ก็จะมีbalcony นะคะ มีระเบียงนะคะ This is the second floor. The second floor have three bedroom and one bathroom in the middle, and this is master room already have a bathroom inside master room. มีห้องน้ำในตัวนะคะสำหรับห้อง master room อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะ ใครสนใจซื้ออยากจะซื้อคอนโดแล้วเปลี่ยนใจ เอ้ยซื้อบ้านปล่อยเช่าดีกว่า1,809,000นะคะ1,809,000 1.89 million บาทนะคะ three bedroom three bathroom นะคะ This is a master room นะ อันนี้เป็นในส่วนของห้อง master room มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ เจ้าของบ้านดูแลดีมากนะคะ ชั้น2จะมีตรงระเบียงนะ พื้นที่ข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศวิวของโครงการสมบัติธานีนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ใจกลางเมืองโคราชนะคะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าโคราชนะคะก็เป็นจังหวัดที่มี ศักยภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมาของรถไฟความเร็วสูงนะ แล้วก็จะมีการผลักดันนะคะ ให้โคราชนะคะ เป็นจังหวัดเกี่ยวกับทางด้านอุตสาหกรรม แล้วก็ผลักดันให้เป็นแบบ wellness นะคะ คนที่รู้อยู่แล้วว่าโคราชดียังไงนะ เพราะตอนนี้โรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลของในโคราชนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็มีการเปิดสาขาเพิ่มเติมนะคะ โครงการนี้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพนะเห็นไหม มองไปนี่เห็นโรงพยาบาลกรุงเทพเลยนะคะ ขับรถออกไปตรงหน้าปากซอยเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อไปยัง M6 นะคะ มอเตอร์เวย์บางปะอินเชื่อมต่อเส้น 304 ทางหลวง 1120 นะคะ จะเข้าไปทางตัวเมืองก็ได้ไปแยกประดู่ก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมต่อถนนมิตรภาพนะคะ ทางหลวงหมายเลข 2 ก็ได้เหมือนกันนะคะฉะนั้นแล้วเป็นโครงการที่แบบว่าอยู่ใจกลางเมืองโคราช หาแบบนี้ไม่ได้และ 32 ตารางวา1,809,000 พายื่นกู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้นะมีการก่อสร้างค่ะในเรื่องของโรงพยาบาลนะอย่างโรงพยาบาลมหาราชนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลมทสนะคะโคราชกำลังจะผลักดันให้เป็นแบบwellness นะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบกำลังมองหาบ้านนะคะ ก็ติดต่อพี่แนนซี่เลยนะคะ If you interested, let me know. 061 168 194. Townhome for sale 1.89 million baht, 3 bedroom, 3 bathroom สมบัติธานี townhome for sale, close to Bangkok Hospital and close to the Mall Korat and also close to Motorway M6 Highway 1120 and close to international school like Plukpanya School, Techavit, Singapore, the Anglo-Singapore International School in Citylink Condo, right? So if you interest to expand to buy this house for lease, for rent, rental income is about 7,000 baht per month or 8,000 baht per month. Include in case you have a furniture fully furnished, you can lease like a 10,000 baht or 12,000 baht, because this townhome would have a three bedroom and three bathroom, right? So if you're interested, let me know. 061168194 ถ้าสนใจก็ติดต่อพี่แนนซี่ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านข้างนะคะนะตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ตรงนี้ this is story นะ two story นะคะนะ three bedroom, three bathroom นะคะ People who live in this area is like people who work for hospital, work government office นะคะ ก็คือคนทำงานโรงพยาบาลนะทำงานห้างนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในโครงการนี้ โครงการเงียบๆ สบายๆนะคะ โล่งโปร่งสบายอากาศดีนะ fresh air นะจ๊ะ นี่พื้นมีพื้นที่เลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็สำหรับ cooking นะคะ You can renovate or just rebuild or put hoover or cooking or something, it doesn't matter นะ This is living room นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ living room นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อพี่แนนซี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ Thank you so much for watching video. Please like and share this is video to your friends or to everyone that who interest looking for buy property in Nakhon Ratchasima province, Thailand. This is area the potential location because close to M6 motorway Bang Pa-in Bangkok and also close to an international school, close to the mall Korat and close to Bangkok Hospital. If you're interested, please let me know. 061 168 194 Agency Nancy. Thank you so much. ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ใครสนใจโทรหาพี่แนนซี่นะคะ 061 168 2194 ค่ะ